ยากาวลิวหาปูลังปพลิปุเอนติสาขังเอวามีวะอิโตทินังเปตดนังอุปกาปติอิสิตังปัสิตังตุมหังคิปะเมวันสัมมิสันตุสัพเพปุเอนตุสังกปาจันทวัปละนะโสยะกามะนิโสติละโสยะกา ซาพีติโยวิวาสันตุสัพพโลกวินาสัตุมาเตฟภาวตวันตาลโยสุขีทิขายุโกภาวะพิวาธนาสีดีสนิจผู้ทางปัญิโนจัตตาโลธรรมมาวันทานติอายุวันโนสุขังภาลา